มอดินแดงเกมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับมีไฮไลท์สำคัญนั่นคือการแข่งขันว่ายน้ำครับเมื่อเป็นเบญจพรศรีพนมทรครับเงือกสาวทีมชาติไทยครับสามารถเก็บเหรียญทองได้เพิ่มอีก1เหรียญทองครับให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 41 มอดินแดงเกมเข้าสู่การแข่งขันในวันที่ 4 กันแล้ว ที่วันนี้มีการชิงชัยกันทั้งสิ้น 51 เหรียญทอง มาเริ่มกันที่ว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ที่วันนี้มีการชิงชัยกัน 7 เหรียญทอง เริ่มที่เดี่ยวผสม 400 เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศ ผลปรากฏว่าเงือกเบนเบญจพรศรีพนมทรจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังแรงอย่างต่อเนื่องว่ายเข้ามาแตะขอบสระเป็นคนแรกด้วยเวลา 5 นาที 15.36 วินาที คว้าเหรียญทองไปครองให้กับสถาบัน และตัวเองเพิ่มอีก1เหรียญทอง ส่วนเหรียญเงินตกเป็นของพารินมณีทองจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยเวลา 5 นาที 32.57 วินาที และเหรียญทองแดงปัณพัฒน์กันเพชรจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญด้วยเวลา 5 นาที 37.79 วินาที ขณะที่ผีเสื้อ 100 เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ ผลปรากฏว่าศิวัฒน์มาตังคพงศ์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ว่ายเข้ามาแตะขอบสระเป็นคนแรกด้วยเวลา 56.89 วินาทีเฉือนเอาชนะฉลามเจมส์บอนด์ณัฐพงษ์เกตอินจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ 0.06 วินาที ส่วนอันที่ 3 เป็นธีรภพหอมดอกจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตด้วยเวลา 57.58 วินาที เทนนิสที่ศูนย์ฝึกเทนนิสจังหวัดขอนแก่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่วันนี้มีการชิงชัยกัน 2 เหรียญทองในประเภททีมทั้ง 2 ประเภท โดยในประเภททีมชายรอบชิงชนะเลิศเป็นการโคจรพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยสวนดุสิตที่นำทีมโดยเจ้าพงษ์กิติพงศ์วชิระมโนวงศ์พบกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพผลปรากฏว่าเป็นทีมนักหวดลูกสักราชจากสวนดุสิตที่หวดเอาชนะไปได้ 2-1 คู่คว้าเหรียญทองไปครอง ขณะที่ในประเภททีมหญิงรอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตที่นำทีมโดยวรัชยาวงศ์เทียนชัยมือ 371 ของโลกพบกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพที่นำทีมโดยณัฐธิดาหลวงแนมมืออันดับที่ 398 ของโลกซึ่งผลปรากฏว่าเป็นทีมนักหวดลูกสักราชจากสวนดุสิตที่หวดชนะไปได้ 2-1 คู่ส่งผลให้สวนดุสิตคว้าเหรียญทองไปครองได้ครบทั้ง2เหรียญในวันนี้ ดาบสากลที่อาคารพละศึกษาอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นสำหรับวันนี้มีการชิงชัยกันทั้งสิ้น2เหรียญทองโดยรายอยู่ที่ประเภทดาบเซเบอร์บุคคลชายรอบชิงชนะเลิศโดยเป็นการพบกันเองของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ระหว่างเรืองฤทธิ์แหเกิดดีกรีทีมชาติไทยพบกับชินวัฒน์ธรรมนิยมผลปรากฏว่าเป็นทางเรืองฤทธิ์ที่อาศัยประสบการณ์และชั้นเชิงดาบที่เหนือกว่าเอาชนะไปได้ 15-9 คะแนนคว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จอีกคู่ในประเภทดาบเอเป้บุคคลหญิงรอบชิงชนะเลิศเป็นการดวลกันระหว่างวันวิภาทองเผือกจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือพบกับพรณภาว่องวุฒิพรชัยนักดาบสาวจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผลปรากฏว่าเป็นด้านวันวิภาที่มีจังหวะทำคะแนนได้จะแจ้งกว่าเฉือนเอาชนะไปได้อย่างสนุก 15-14 คะแนนคว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จการแข่งขันบาสเกตบอลที่สนามอาคารพละศึกษาอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นสำหรับวันนี้เป็นการแข่งขันในรอบแรกของสาย B โดยไฮไลท์เป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยศรีปทุมในชุดสีขาว พบกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพในชุดสีส้ม โดยทั้งสองทีมลงสนามมาแล้ว 1 นัด และเก็บชัยชนะได้ 1 นัด ต่างขนผู้เล่นทีมชาติลงสนามกันเต็มทีมเช่นเดียวกัน ผลปรากฏว่าตลอดทั้ง 4 ควอเตอร์ทั้งสองทีมผลัดกันชูตทำแต้มสู้กันอย่างสนุก แต่สุดท้ายแล้วเป็นทางด้านมหาวิทยาลัยศรีปทุม ที่อาศัยประสบการณ์และความสามารถของผู้เล่นเฉือนเอาชนะไปได้ 56-54 คะแนน เก็บชนะในเกมที่ 2 ติดต่อกัน การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดที่สนามวอลเลย์บอลชายหาดมหาวิทยาลัยขอนแก่นสำหรับวันนี้เป็นการแข่งขันในรอบแรกของสายดี โดยไฮไลท์เป็นการพบกันระหว่างสถาบันการพละศึกษาในชุดสีฟ้าที่มีอรทัพเทพตาแสง กับธนาพรยะภักดี พบกับมหาวิทยาลัยทักษิณในชุดสีดำที่มีเสาวลักษณ์ชัยยะจับคู่กับวิจิตตาอินคำ โดยทั้งสองทีมลงสนามมาแล้ว 1 นัด และเก็บชนะได้ 1 นัดเช่นเดียวกัน ผลปรากฏว่าเป็นทางสพท.ที่ได้อย่างแน่นอนกว่าเฉือนเอาชนะไปได้ 2-1 เซต 21-16 16-21 และ 15-10 ส่งผลให้สถาบันการพละศึกษาเก็บชัยชนะเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน ปิดท้ายที่การแข่งขันวอลเลย์บอลที่สนามหอประชุมมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับวันนี้เป็นการแข่งขันในรอบแรกของสาย S โดยไฮไลท์เป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ในชุดสีดำลงสนามมาแล้ว 1 นัดชนะ 1 นัด พบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในชุดสีเหลือง ที่ลงสนามมาแล้ว 1 นัดแพ้ 1 นัด ผลปรากฏว่าเป็นทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ที่เล่นได้อย่างเหนือชั้นกว่าตบเอาชนะไปได้ 3 เซตรวด 25-22 25-20 และ 25-22 คว้าชัยชนะในนัดที่ 2 ติดต่อกัน ด้านน้องเมย์รัชนกอินทนนท์มืออันดับ 3 ของโลกที่เพิ่งตกรอบแรกของการแข่งขันมาเลเซียโอเพ่น 2014 ได้ทำการลงฝึกซ้อมในเตรียมที่จะลงแข่งขันแบดมินตันในประเภทคู่ผสมมอดินแดงเกม โดยการฝึกซ้อมในวันนี้น้องเมย์ได้ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงในการจับคู่กับสิทธิชัยวิบูลย์ศิลป์ที่จะเตรียมลงแข่งขันให้กับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ซึ่งตลอดการฝึกซ้อมได้รับความสนใจจากนักศึกษาเข้าชมการฝึกซ้อมในครั้งนี้ โดยน้องเมย์ได้กล่าวว่าการแข่งขันในครั้งนี้ตั้งใจที่จะคว้าเหรียญทองให้กับมหาวิทยาลัยให้ได้
ก็ถือว่าสภาพสนามก็ไม่ได้คุ้นเคยอะไรด้วย เพราะอีกอย่างก็เรื่องลูกด้วยค่ะ ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยอาจจะแบบลูกเบากว่าที่แบบเคยแข่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยบางครั้งแบบบางจังหวะก็ยังไม่แน่นอนค่ะก็สำหรับการตีมิกแบบคู่ผสมนะคะก็รู้สึกว่าบางครั้งบางจังหวะเงี้ยลูกก็ถือว่าเร็ว เพราะว่าอีกอย่าง ประเภทคู่ลูกจะเร็วกว่าประเภทเดี่ยวอยู่แล้วอะค่ะก็บางครั้งก็พยายามฝึกซ้อมไว้ เพราะว่าบางครั้งจังหวะเดี่ยวก็ต้องมีใช้บ้าง ก็ตั้งเป้าไว้ก็จะพยายามคว้าเหรียญทองให้มหาลัยให้ได้ค่ะ ไม้แบดวันนี้ก็คืออาจจะด้วยสภาพอากาศด้วยค่ะ คือที่ขอนแก่นก็ถือว่ามีอากาศที่ถือว่าเย็นเหมือนกัน ก็อาจจะทำให้การ เอ็นอะไรอย่างเงี้ยก็มีสภาพที่ถือว่าพอมันไอเนี้ยมันก็ขาดง่ายเหมือนกันนะคะ
สรุปเหรียญทองการแข่งขันมอดินแดงเกมประจำวันที่ 17 มกราคม อันดับ 1 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 20 เหรียญทอง 16 เหรียญเงิน 23 เหรียญทองแดง อันดับ 2 แชมป์เก่าสถาบันการพละศึกษา 19 เหรียญทอง อันดับ 3 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 12 เหรียญทอง อันดับ 4 มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต 9 เหรียญทอง และอันดับ 5 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ 6 เหรียญทอง ปิดท้ายที่โปรแกรมการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 41 มอดินแดงเกมสำหรับพรุ่งนี้มีการชิงชัยกันทั้งสิ้น 23 เหรียญทอง เริ่มที่กีฬาชิง 8 เหรียญทอง ขี่ม้า 1 เหรียญทอง เซปักตะกร้อ 2 เหรียญทอง ดาบไทย 2 เหรียญทอง ดาบสากล 2 เหรียญทอง บิด 2 เหรียญทอง ยิงปืน 4 เหรียญทอง และยูโด 2 เหรียญทอง การแข่งขันมอดินแดงเกมในวันที่ 5 ครับยังมีการแข่งขันกรีฑาและว่ายน้ำครับที่ยังทำการแข่งขันกันอยู่นะครับซึ่งสามารถติดตามได้ในช่วงข่าวของทาง Siamsport นิวต่อไปครับ